การเจริญภาวนาทำสมาธิ มีสติอยู่ที่ตรงปลงสังขาร ขจัดกิเลสทั้งหลายในสันดาน ให้ตั้งมั่นภาวนาว่าพุทโธ ควรละวางเรื่องงานการทั้งหลาย มาตั้งใจเลิกละความยโส ทำจิตให้บริสุทธิ์กับพุทโธ มีมโนน้อมส่งตรงจิตตน จงเจริญภาวนาน้อมหาจิต หมั่นพินิจพิจารณาว่าสังขาร ดูกิเลสทั้งหลายคือหมู่มาร ปฏิญาณตนให้ห่างทางอบาย อันพุทธเข้าโทออกบอกคำสอน จะสำเร็จแน่นอนนั้นอย่าหมาย เพราะกิเลสกางกั้นมารมากมาย จงหาอุบายหาช่องมองในตน จงมองดูตัวเราก่อนมองผู้อื่น เพราะเราต้องฝืนกับกิเลสหาเหตุผล ว่าการเจริญภาวนามาทุกคน จะมีผลเห็นธรรมได้เฉพาะตัว หมั่นเจริญภาวนาปัญญาก็เกิด ที่ประเสริฐสิ่งที่เป็นเห็นได้ทั่ว อันบาปบุญท่านก็รู้เฉพาะตัว จะดีชั่วท่านก็รู้อยู่ในฌาน ทุกๆท่านมาปฏิบัติฝึกหัดได้ ไม่เลือกใครเลือกเวลาเลือกสังขาร ไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์เป็นประมาณ ทุกๆท่านมาปฏิบัติธรรมตามสบาย อันวิริเยทุกขมัจเจติ เป็นดำริพุทธองค์ตรงความหมาย ธรรมแสดงแสงสว่างอย่างมากมาย ว่าบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร